นั่นนั่น นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวัญใจขวัญใจมานี่ โอ้ เด็กแสบจริงๆเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย หนีหนีวิ่งหนีขวัญนะวิ่งหนี เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับน้องขวัญใจค่ะมาขวัญใจเปิดประตูพาแม่ไปออกกำลังกายแล้วไปเดินเที่ยวก่อน มาแม่มะลิจะได้ไปเดินออกหรือไม่ได้ไปเดินออกก็อยู่ที่ขวัญใจนะทีนี้ เออ แม่ดูไว้นะแม่ดูไว้เป็นแบบอย่างนะแม่ ขวัญใจโชว์แม่เลย นี่ โอ้โหได้แล้วค่ะได้แล้วไป ไป เอาเดิน อืม <laughs> นี่ชำนาญมากเลยนะเรื่องการเปิดประตูสะเดาะกลอนเนี่ย ยกให้ขวัญใจเลยนะ เก่งเลย มาขวัญใจ อ๋อ มาเดิน เดินมาเร็วเดินมาเร็วขวัญใจเร็ว เร็ว โอ้ยโอ้ยเดินให้ถูกทางหน่อยเดิน มาเดิน มา อ่า จะเดินยังไงก็ได้เนาะไม่ได้ผูกเชือกเนาะขวัญเนาะ อืม โอ้ยผักสวนครัวแม่เนาะขวัญนะ <laughs> ไป น่ะนั่น โอ้ยแวะแวะ แวะตลอดเลยแม่มะลิไม่เห็นแวะเลย เอาเดิน ไป เอาเอาเออ ไปขวัญใจเยอะๆไปเร็ว โอ้ย เอาออกเลยทิ้งเลยเออ มาดูเมื่อก่อนกับตอนนี้นะตอนนี้ปล่อยจะเป็นยังไง อืม อื ตัวเล็กๆนะดู เดินกับแม่ตัวเล็กนิดเดียวนะเนาะมองไกลๆ โอ้ตัวจี๊ดนะ อืม มา มาขวัญมา แวะก่อนแวะก่อน มา พามาเดินให้ย่อยอาหารนะแม่มะลิไม่ได้พามาให้เติมอาหารนะ มา มาเดินย่อยก่อนออกกำลังกาย อันนี้ก็โอ้โห จะกินมาออกมาแล้วแล้วแล้วพาขวัญเดินเนี่ยมา เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเร็ว ต้องรีบเดินก่อนนะ <laughs> พอได้หนึ่งรอบสองรอบก็ยังดีนะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนเนาะขวัญเนาะ โอเค นี่ก็หกโมงเย็นแล้ว อืม อืม อ่ะ โอ้โห ขวัญไปหาเพื่อนนะ มีเพื่อนมาด้วยมะ โอ้เดินพร้อมน้องขวัญใช่ไหม นี่ เอฟ ซี น้องขวัญใจนะ <laughs> มาเดินกับขวัญใจ อืม ขวัญใจมีเพื่อนมาเดินด้วยเนี่ย อืม ไป่ะ <laughs> เออ เล่นอะไรนะนะ นอนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวัญใจขวัญใจมานี่ โอ้ ขวัญใจชอบผู้บ่าวนะ อืม ไป โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้าว จะเดินไปถึงไหนไหมเนี่ย ยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ้าว ไปเดินพร้อมขวัญใจวะหนูไปเดินใกล้ๆข้างๆขวัญใจเลย ขวัญใจน่ารักขวัญใจไม่ทำ มีเพื่อนมาเดินกับขวัญใจวันนี้พิเศษนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวัญ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ขวัญนี่เด็กแสบจริงๆเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย หนีหนีวิ่งหนีขวัญนะวิ่งหนี เออ เอาอีกแล้วขวัญมาแล้วขวัญมาแล้วเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไว้
เฮ้ยขวัญ
ทำ
เออขวัญใจ
มันมาแล้ว มันชอบเล่น มันชอบเก่ง
ไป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 หนูหนูไปเดินไปเดินกับแม่ไปเดินกับแม่ ไปไปเดินฝั่งนู้นไปเดินฝั่งนู้น
ใจ
ไปเดิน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 
ตีท้อง
ไปเดินเออเดี๋ยวพี่ๆเดินตามหลังนะไม่ต้องเดินกับขวัญใจขวัญใจเล่นแรงไปนู่นไปฝั่งนู้นไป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 เดินกับแม่ไปไปพอแล้วไม่ต้องเล่นกับพี่ๆหรอกขวัญใจเล่นแรง เออขวัญใจเดินออกกำลังกายแล้วพี่ๆเดินอยู่ข้างหลังเดินตามตูดขวัญใจเนาะ ให้ขวัญใจเดินไปก่อน โอ้ นักเลงนมผงอ่ะรู้จักเปล่าฉายาขวัญใจอ่ะนักเลงอ่ะ เออรู้จักขวัญใจน้อยไปซะแล้ว อืมไปเดินไปแล้วนู่นไปกับแม่นู่นแม่อยู่ฝั่งนู้นไปเร็วแม่เดินไปเร็ว ไปเดินไป อืม ไปขวัญใจ อืม อ่าขวัญใจเที่ยวไหนเที่ยวหลังบ้านค่ะ <laughs> ไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน นู่นชมพระอาทิตย์ตกดิน อืม นี่ก็จะเป็นบริเวณนะหลังบ้านนะ ของขวัญใจ อืม ขวัญใจบ้านอยู่ติดกับป่าเลยนะคะ อยู่โอ้โหป่าป่าชนบทนะ โน่ อ่าเดินไปว่ะขวัญใจไปไหนออกมาขวัญใจ แฮะขวัญใจมานี่ <laughs> ขวัญใจมานี่
อยากเก่ง
ขวัญใจไปเดินกับแม่หนู ป้า อืม ไป เดินเดินเดิน อืม กินก่อนกินก่อน มัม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  เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะค่ำแล้ว โอ้ยสวยมากเลย บรรยากาศวันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ทันทันทันเข้าบ้านได้ยังแม่มะลิ โอ้วันนี้เราออกมาสักค่ำเลยเนาะขวัญใจ อืม นี่นะนี่ก็จะเป็นบ้านน้องขวัญใจนะ ก็จะเป็นทางหลังบ้านนะ หลังบ้านก็จะมีทางเข้าด้วยนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นถนนนะที่ขวัญใจเดินมาเมื่อกี้นะ เดินเดินหน้าบ้านมาเข้าหลังบ้านนะคะ <laughs> โอ้อันนี้ก็จะเป็นทางไปอีกเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะวัดป่า อืม มา <laughs> โน่ เอาขวัญใจข้ามไปเลยข้ามได้ไหมล่ะ ข้ามประตูได้ไหม ทำยังไงเนาะขวัญใจจะข้ามประตูได้ขวัญใจจะทำยังไงนะรอดูแม่มะลิหรือเปล่า กระโดดข้ามไปเลย ใช้วิชาตัวเบาไปเลยขวัญใจ โอ้ย กินอะไรวะกินอะไรวะ กินใบไผ่กับแม่ อืม ยำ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 เลย